เดี๋ยวสิพามายามบ่วงนะครับสี่หลังนะครับใส่ไว้ในหมู่บ้านนะครับ ใส่ไว้ทาง เดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับ ผลนี่ปรากฏว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ บ่วงสี่หลัง ใส่ไว้หม้องใดบุลืมแล้วว่ะ เฮ้ยใส่ไว้นี้ ฮอยถืกครับ ฮอยถืกครับแต่ว่า หนูเสีย เฮ้ย ใส่ไว้นี่แต่ว่าหนูเสียครับ โอ้ พู้นครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่พี้นะครับ ถึกแล้ว นี่ครับโอ้ย สี่หลังครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ ตัวแรกผ่านไป นะครับ โอ้ผ่านครับหลังแรก หลังที่สองบ่ถืกครับบ่ถืก ถืกเซวะ มาทางนี้ครับ อืมกินหัวหนูเฮ้ยถืกอีกครับสองตัวนะครับ สี่หลังนะครับ นี่นะครับ <laughs> เอ้ยสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งอีก แต่ว่า ตัวหนึ่ง นี่นะครับสองตัว แต่ว่า ถืกสองตัวนะครับ ถือว่าแจ๋วนะครับพี่หลังหนึ่งบ่ถืกนะครับพี่นี่พี่ นะครับแจ๋วนะครับสองตัว เอา ยอดนะครับ นี่นะครับบ่วงสี่หลังนะครับ ถืกสองตัว <laughs> เฮียโตงามนะครับโอ้ยบ่อยากจะคุยเลยนะครับผม